สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะ Mineraru Mizu หรือเรียกซาตาโรมิเนะก็ได้นะครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กันใน map ดี map เดิมนะก็คือ Undertale Tower Defense และแน่นอนว่าคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปธรรมดา เนื่องจากเรามีแขกรับเชิญพิเศษที่มาเป็นคนเอ่อแบกหรือจะเป็นตัวภาระวะ <laughs> นั่นคือน้องฮ
สองว่ะเพื่อนู
เอ
เอ้ยบัง
เอ
เออกูมีข่าวดีพี่
คือ
เออ
กูกระโดดไม่ได้
มันกระโดดไม่ได้อยู่แล้ว
ก็กระโดดไม่ได้
โอเคนะเดี๋ยววันนี้
เอาไปไปไป
ผมฟาร์มจะถึงตัวเองเวลแปดแล้ว แล้วก็มีมีเอ่อตอนผมไปเล่นนอกรอบผมเจอตัวรับมาสองตัวอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนเล็กน้อย แล้วก็มาลุ้นแมงมุม
Yes
<laughs> แล้วก็มาแลนมาลุ้นแมงมุมกันดีกว่า
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ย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 
เป็นเขา
skip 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 skip
เช็ด เช็ด
เคียแมงมุมแมงมุมแมงมุม
ได้ได้ได้แมงมุมออกโอเคโอเคเนี่ยได้แล้วเย่ โอเค แล้วก็วันนี้เราจะไปต่อที่คอกันไป เราเล่นเลยสี่คนมอนเลือดคูณสี่ไอ้น้องไปเลย <laughs>
อ่า
เอาอยู่ก้งเกงวางให้ก่อนก็ได้
ผมต้องประเมิน
เออไปวางอัดตรงนู้นเลยไม่วางวางอัดตรงนู้นนะ
นะไอ้ไหวอยู่ก้งเกง
มันไม่วางตรงที่มันมารวมกัน ไม่วางเข้าไปตรงนั้นนะ
เออ
ได้อยู่
เออไอไอมันใช้หัวใจส้มมันบ้านรวยบ้านรวย คนบ้านรวยก็ใช้เงินเปลืองมาเนี่ยแหละ
บ้านกูเขาใช้เงินเปลือง
เอานมหำอะไรไอ้หนุ่มช่วยกันก่อนมึงไม่ใช่ตัว late game มึงไม่มีตัว late game มึงทำ
ตัง ตังเอามาปั้งตรงนี้ภูตรงนี้กว้างสุด
โอ้
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
เกลืออยู่ไหน
มึงเดินไปไหนล่ะ <laughs> อยู่นี่
เอางี้
เอาเดินมาเมื่อไหร่วะ
แล้วใครเมื่อกี้ใครกดสแปร์ <laughs> เมื่อกี้กูได้ยินเสียงติ๊กนะ
ไม่ใช่กูอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูกูรู้ว่ามึงใช้เงินได้คุ้มค่ากูพยายามเอาตังเอาตังไป
วันนี้อัพตัวฟาร์ม
คงมาก
เออตัวความเป็นของใครบ้างเนี่ยทีนี้
มันลกไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยที่หลังมึงจัดระเบียบกันดิ
<laughs> ปล่อยให้เขาฟาร์มกันไปแล้วผมผมยังไม่ได้ตัวฟาร์มเงิน <laughs> ปล่อยให้เขาวุ่นวายกับตัวฟาร์มไป ในตัว secret ที่ผมไม่ได้โชว์เออคือไอ้พวกนี้มันเล่นนอกเหนือเออเล่นนอกเหนือจากที่ผมอัดเพราะฉะนั้นผมไม่เออผมไม่ร้อนเอามาให้ดูได้ เอาเป็นว่าพวกเคียนี่มันไปเล่นข้างนอก แล้วมันมันไปเล่นมันไปเล่นหลังไมค์กันเองแล้วผมแล้วแล้วผมไม่ได้อัดไว้
บ้าเกง
มาเก่ง
ดังนั้นตัว
มาเก่ง
ดังนั้นตัว secret ตัวไหนที่มันไม่คุ้นหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปเดี๋ยวผม
สอง หนึ่งสอง
เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ฟังอีกทีว่ามันมาจากด่านไหน
สาม
wave ไหนโอเค
กูพันพันเสร็จอ่าวางไอ้นี่นะเอาปี
ตัวบินมา wave ไหน
เวกสอง
เว็บสอง
โอ้แล้วมันจะ wave สองแล้วเราไม่ควรเราเราควรจะตั้งตัวบินเลยไหม
ก็ก็ปล่อยยื้อเรื่อยๆเว้ยปั๊มกันก่อนใจเย็น
มันมาเร็วนะบอกก่อนเดียวกัน
กูไม่มีตัวปั๊มตังค์
ก็ให้ก็ให้ไอ้จิงมี่ปังกังให้ก่อนใจเย็นๆ
เดียวกัน
ใครมีแอร์ใครมีแอร์แรงๆนะ
ช้าๆเครื่องบินอะ
บินเนี่ยแรงสุดละชีวิตนี้จะมี
นั่นแหละ
อย่าชะคลิกนะงอก่อนใจเย็น
ประเด็นคือ ประเด็นคือต้องช่วยกันตั้งนะจ๊ะ
ๆใจเย็นๆอีตังไม่มีเว้ยบางทีอ่ะ
โลตัง
และจำได้ว่าตอนและจำได้ว่าตอนแรกโคตร jump scare เลยนะการที่แบบว่าตัวบินอยู่ๆแม่งก็บินตัดมาเลยแบบไม่บินตามทางบินตัดกลางมาเลย
เออแม่งสะดุ้ง <laughs> สะดุ้ง
โคตรโคตร jump scare แบบตอนแรกกำลังนั่งนั่งนั่งกันอยู่ดีๆมันบินข้ามตรงกลางฮะ
เลย โอ้ครั้งแรกที่เงี้ยสะดุ้งเลยฮะ
ครั้งแรกที่เล่นแบบ what the hell
ไม่ก็สงสัยเลยทำไมมีให้วางตรงนี้ไว้อะ
โอ้เลือดแปดสิบเลือดร้อยหนึ่งถ้าเมื่อกี้เลือดแปดสิบตัวเดียวน่าจะไหว
เลือกแปดสิบถางเรามีเงือกสางเมืองหนึ่งกับมีงี้ไอ ชวาวุโก้อีกทีงแหมไม่ตาย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ pro player
เจอกระจีอ่ะ มันกูเกลียดคันนี้จริงๆเลยอ่ะเอาไปสคริปต์ไปอ่ะ
เสียเลือดไม่ได้
skip โต
เฮ้ยใจเย็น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 
อ๋อ กูเอาออกเลย
นิดนึงเดียว
เดี๋ยวนะมันไหวจริงไหมมึงเอาไม่ได้เอาเครื่องบินนะ
อ่ะกูอักเนี้ยอักหนึ่ง
ไหวแน่
สองเรือสองร้อยนะ
สกิปไหม อะไรวางดำไปแล้ว
ยังไงวะ อ๋อกังมียังกันยังโอนยังอยู่
ไอ้เหี้ยไม่กูกำลังนึกอยู่กูกำลังนึกอยู่ว่ากูคุ้นจากไหนวะไอ้เหี้ยมันมีมขึ้นมาเลยสัตว์ไอ้ ไอ้เหี้ยแม่งมีมไม่ขึ้นลอยลอยขึ้นมาในหัวกูเลย คิดว่ามาคิดว่ามาสี่คนจะยากกว่านี้ ตอนตอนแรกคิดว่ามันจะหลบวุ่นวายกว่านี้
เดี๋ยวได้วุ่นวายแน่ๆอีกไม่นานนี้หรอก
อีกไม่นานใช่ไหมอีกไม่นานเกินรอโอเค
ไม่นานเกินเหรอ
เฮ้ย ปึ้งกูกี้
โอ้ยมันจะทำได้อยู่
ไม่ได้ยังไงวะ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ <laughs> จำ
แบบนี้
จำไอ้ยังจำได้เมื่อก่อนอันไดอิงเอ่ออันไดดีอันไดอิงมันยืนอยู่ยืนอยู่สองตัวใช่ไหม
อากายแม่งอยู่สองตัวไอ้
กีบ สกีบ สกีบ
เจ็บอยู่
พูดสารทีอย่าให้มีครั้งที่สารเนี่ย
จากสกีบสกีบมันจะแปลว่ามันจะมันจะเป็นสกีบไอ้สัน
จากคำพูดดีๆฮัลโหลฮันเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นเชี่ย
มัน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 จะเงื่อนเปียกมันจะเงื่อนเปียกเรื่อย
โอ้ไม่นะ สองตัวนี้มันกำลังทำลายความเจริญกู
ๆอะไรวะ
ไอ้อันไดตีถึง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 
อันได้กูไม่ได้ตี มันทำลายความเจริญกู
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดเบตเออเดเบตแค่พันแปดเองพันแปดตีสี่วิเลยไม่มีอะไรไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ก็ว่าอยู่ทำไมเว็บอันไดเว็บเว็บห้าแล้วมันได้แค่นี้วะ
โดนปลา
มีตัวขัดขวางความเจริญอยู่
โดนปลาบู่ทองคุมกำเนิดเลย
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวผมไปเป็นเจ็ดมึงอย่าหาทำได้ ไอ้แพ้ลาบแล้วมึงเช้าเนี่ย
เดินไปทางไหนนะรู้สึกเดินฝั่งนี้ปะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ก็มันไปอีกฝั่งนี้หมาเนี่ย
ตื้อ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 
อ่ะวางกลัวปลั๊กตรงนี้ให้
<laughs> ต่อไปก่อนต่อไปก่อน
<laughs> ข้าไปได้ก็ขอตอดไว้หน่อยแล้วกัน มันเดินเร็วมันเดินเร็ว high speed
เข้าฝูงนี้ไกลเลยเข้าฝูงนี้ไกลเลย
ร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหตายเลย
ไอ้นี่มันบัฟโดนไหมพี่ถ้าผมตั้งไอ้ตัว
โอเค
อ่า
ใช่อะ
จิ้งเหลนเหลือง
จิงฮะ
ที่เกิดกับข้างใต้ข้างใต้อันไดพี่อะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาฟิลกลายเป็นจิ้งเหลนแล้ว มันเหลืออะไรอ่ะ
ไม่อะ
ทำไมยังไม่จบอ่ะ
ง่ายง่ายง่ายจะโกฝั่งไหนจะ
อ่า
อ๋อฝั่ง
กอฝั่ง
พี่ถ้า
นี้
นี้
ผมตั้งข้างใต้นี่คือวงมันจะโดนผมหมด
เอ้ยแบบนี้ ชกาเกโยเฮ้ยเครื่องบินใครนี่อักให้
<laughs>
มันโดนไหมพี่
มันจูนงี้ จ
ระเบิดพีชีพ
ู น
ระเบิดพีชีพเอาหายเป็นกองเลย
เดี๋ยวนะติดไฟด้วยเหรอ
อุ้ยกีก
เอ้ย เอ้ยเพิ่งรู้เอ้ยกด้ติดไฟด้วยวะ
อู
หรือไม่ไม่พวกกูน่าจะรู้ตั้งนานแล้วแต่พวกกูแค่พวกกูแค่ลืม
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคเย่ เอ้ยอีโวฟอกกิต
อืม
ฟอกกิตไฟนอล
อัศวินตัวใหญ่อัศวินตัวใหญ่
เออเยี่ยม
อัศวินใหญ่มึง
โอ้อะไรสักอย่าง
ได้ฟอกกิตไฟนอลมา
ไหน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 
เราได้ตัวอีโวของด่านคอมาแล้วไอ้น้อง โอเคนะครับตอนนี้เราก็ผ่านคอมาแล้วแล้วก็เวลผมขึ้นขึ้นเวลเก้าไปเลย มันอัพอะไรได้บ้างอะ อัพอะไรได้บ้าง อัพอะไรไม่ได้เลยพลอยไม่พอโอเค เราไปสุ่ม
ถูกของคอเลยเว้ยของคอ็
เราก สุ่มคอน้องสุ่มเลย เอ้ยได้ตัวไอ้นี่มาแล้วตัวอีโวตัวบิน ไอ้น้องกูได้เอ้ยได้อีโวตัวลูกตามาด้วย
โอ้ยสวย
สุ่มจนกว่าจะได้โอเคกูจะว่าสุ่มจนกว่าจะได้ตัวใหญ่ดีกว่ากูได้มาครบทุกๆอย่างเลยในการสุ่มแค่สามครั้ง
โอ้ย
โอ้โห
กักภาพมากูที่ไอ้ปืน
โอ้ย โอ้ยอย่าเอาความจริงมาพูดดิ
<laughs> พันกว่า เราจะต้องการตัวจากรูนสิบตัวมาดูกันจะได้ไหม ตัว W จริงไม่เป็นไรเพิ่มกูเกรงใจกูแค่สามตัวกูครบแล้ว
เยี่ยมว่ะ
โอเคนะครับ ต่อไปเราผ่านคอกันมาแล้ว ดังนั้นเราต้องไปโหมดที่ยากกว่าคอก็คือคอจีโนไซด์ไป พร้อมแล้วหรือเปล่าทุกคน
โอเคเงี้ยยากไม่ไม่ยากกว่าคอกีโอชายไหม
พร้อมว่า
มีที่ยากกว่าคอจีโนไซด์ไหมมีไหมมีมี
ไม่
คือ
เอ่อคอแอสเซียล
อะไรวะ
เอาเอาแอสเซียลมาปล่อยไอ้มอนทุกตัวเป็นแอสเซียลใช่ไหม
กูตาย แอกมาก็เฟลไอ้ก่อน
เดี๋ยวเออ อีเย่ ชิบหายละ หายละ ชิบหายละ บ้านแตก
โอ้ดู
เชียร์ไม่ทันเลยสัตว์
อย่างนั้น
ไม่ใช่
ยังไงก็ต้องอีเช็คกว่าเนี่ย
เวียเนี่ย
เฉางี้เดี๋ยวกูวางเอง
เคเคเค
อ่ะโอเค
ไหวใช่ไหมเจ็ดร้อยนะเลือด
ไม่เกี่ยวว่าเลือกเจ็ดร้อยเลยเหรอ
เจ็ดร้อยนะไหวนะแล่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 
อืม
แล่ไปอยู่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  อัพหลังไม่ได้อัพหลังไม่ได้อัพหลังไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวว่ากองแงกองแงกิ๊กกากองแงกิ๊ก
เชี่ย
มาสองร้อยไอ้เหี้ยมาเจ็ดร้อยเปิดมากองโอ้โหกูไม่
กู กูเห็นแอร์มันบอกว่าเดี๋ยวมันตั้งให้กูก็เลยตั้งกูก็เลยนั่งอัพข้างหน้าอยู่ใช่ไหม
ไม่กูกูคิดว่ามันจะเหมือนครั้งที่แล้วสองร้อย
อ่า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 
แน่นอนราคาอุปาทสามแสนหกนี่ขนาดไม่ลดราคา
โอ้ damage
เอิม
damage แล้วกัน
เอิมเอิม เอิมตามเมจแม่งเลย
น่ะขอตั้งจากไอ้ไอ้มีสามแสนหก
เอามาดิไอ้
ได้เลยเพื่อน แกแกวิธีโอไปยังไงอะกูไม่รู้จัก
ใครบูทุบ
วิดีโอวิดีโอมันทำได้แค่นี่มันทำได้แค่เอ่อตัวใจ ดวงวิญญาณสีเขียวมันทำได้แค่มันแค่ทำได้แค่ตัวนั้นตัวเดียว
ไม่ของกูงวยไงแกแกของกูไม่รู้วิธีโอให้คนอื่นว่าโคตรทีไว้งอน
<laughs> ไม่รู้วิธีการโอนด้วยคนอื่นเนี่ย
ไม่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 พกไม่พกแก่กันโฉกว่าไม่พกกันโอนว่ะเพื่อน
โอเคอันตรายตาม
โอเค
ขี่โอ้ขี่พันห้า
แต่รู้สึกว่า ขยับไปงั้น แต่ผม
damage อันไดสี่พันห้าตีศูนย์จุดเก้าจี้
เป็น
น่าจะชิลแล้วถ้าสมมติว่าเกิดอันไดตันเงี้ย จะไม่ชิลอีกทีก็คือบอสนู่นแหละ
ป๊อกเดือออกมาเป็นงานแง่เฮีย
เฮ้ย ตึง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  เลือดไม่ถึงล้านเลือดเอ่อ สี่เลือดเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันถึงแต่ก็เกือบถึง
ตัวเฮียเลย
เมตาตอนไงภูมิเมตาตอนเมตาตอนล่างอีโวแล้วนะล่างอีโวลูชัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมันมันจะเดินโชว์ตัวก่อนรอบหนึ่ง
อืม
<laughs>
ไม่ไม่รอบเป็นหลายรอบเลย
แล้วเพราะฉะนั้นอันใดมันจะแบบตีจิ้มรัวๆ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 
เอ้ยสองแสนสี่อะบาย
easy อะไรแม่งมัน
มันเป็นอันตา
มันมัวแต่
อันตาของดีเทลเมชั่น
มันมัวแต่มันมัวแต่เดินวนนะแม่งมันเดินวนไปเดินวนมาแบบเดินเก็บเดินเก็บรอบเลย
ตอน
แบบวันนี้
เก่งโชว์
แบบ
<laughs> เก่งโชว์เลย
วัน แบบวันนี้ยังออกกำลังกายไม่ครบตามกำหนดอะไร <laughs> เดินวนก่อน
แต่รถมือแต่เมื่อกี้ฉันเด็กแค่นี้พอแหละว่า มาตั้งตัวแป๊บเดียวเอง
ตึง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 
ไอ้เหี้ยก็กลัวจริงเนเจอร์ก็ช่วยเว้ยไอ้เหี้ยก็หงายตัว
ตึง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  เรียบร้อยเจ็บแล้วเย่คอจิโรไซ ผ่านแล
โอ้ยกี่
้ ว
กี่ครั้งวะเนี่ยโอ้ย
หลังจากที่พวก
โอ้ย
อะไรวะ
อ่า
ไอเวกากรไอ้เหี้ยแกกูอยากใกล้แองตายไม่
โอ้ย
ยิ้มมาก
โอเคนะครับตอนนี้เราผ่านคอจิโรไซแล้วแล้วตอนนี้ผมเวลสิบสองแล้วผมจะอัพ skill T ขึ้นสายข้างบนเนาะเพราะผมจะไปเอา True ของมันซึ่งไม่ใช้เจ็ดแต้มดีกว่าไม่พอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเวลสิบห้าก็น่าจะพอนะครับเราข้ามไปก่อนนะครับอันนี้ช่วยทำให้ เราได้เงินตอนเวลามอนชนฐานเราตามจำนวนเลือดมอนเนาะ ขึ้นอยู่กับเลือดมอนนะว่าเราจะได้เยอะได้น้อยแล้วก็อันต่อไปที่ผมจะต้องที่ผมอยากจะอัพคือถ้าถ้าฐานของเราไม่ได้รับ damage ผมจะได้เงินคูณ หนึ่งจุดห้า ตลอดเวลาซึ่งเป็นอะไรที่ผมอยากได้มาก ไปลงคออีกรอบหนึ่งผมน่าจะเวลสิบห้าพอดีเลือดห้าแสน มาสามคนเลือดห้าแสน
ถักนี้ยิ้มเลย
อืมอืมอืม เลือดไหลโคตรเยอะมัน เรียบร้อย เรียบร้อยหน่อย
ได้เลยเออ
ครับร้อยดี
ลูกตาไอ้เหี้ยแม่ง
อุ้ยได้เลย มันตอนอีโอ
ได้
เออเดเมตาตอน
ได้ตัวสี่กว่า
เดเมตาตอน เมตาตอนโอกาสกี่กี่เปอร์เซ็นต์มันนะ
มันหมายความว่าไงว่ารหัสเราก็ได้มาตรตอนอีโวแต่รหัสหลักไม่ได้มันหมายความว่าไงวะ
เล่นเป็น เอดีอะไรไม่รู้
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ผ่านคอไปแล้วหนึ่งรอบแต่ว่าผมเวลสิบสี่มันขาด เอ็กซ์ พี ประมาณอีกหกเอ่อมีประมาณหมื่นหกนะครับก็ มาลงหาทิมมี่แล้วกันนะครับทิมมี่อยู่ใน Waterfall wave ที่สามไม่ wave ที่สี่ wave ที่สี่ตอนท้าย
สี่
นะครับก็ไหนๆก็ไหนๆนะครับก่อนจะ rebirth เรามีทิมมี่ติดตัวไว้ก็ดีนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องหาน้องอยู่แล้วเพราะน้องเป็นตัวฟาร์มกันตัวเดียวในเกม โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ทิมมี่ตอนผมเวลเท่าไหร่
อืมอืม
เฮ้ยมาว่ะ
โอ้ย
โอ้ยรอบเดียวมาว่ะ
โอ้ย มากับกู เคงเอ
โอ้ย้
ย
ไม่รอบเดียวมาว่ะไอ้กี้
ถ้ามึงใจไอ้กายจะเตะมึงแน่
<laughs>
แต่คิก
คิดว่าต้องลงเยอะกว่านี้นะเนี่ยเพราะไอ้เพราะเพราะ save เพราะ save หลักกูแม่งเล่นอยู่ กูจำได้กูเล่นโคตรเยอะ
เจ้านะไม่ได้มาตอนยุคสมัยที่สเปเชียลโซหายนะ
เฮ้ย
ถ้ามึงใจไอ้กายจะเตะมึงแน่
<laughs>
แต่คิก
ใช่
อย่าบอกนะ
ได้ ได้
อันใดดิอันใด
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้ไงว่าไงเนี่ย
โอเคนะผมได้ทิมมี่แล้วก็มีอันไดแถมมาด้วยเพราะฉะนั้นเรามาลง Hotland กันต่อนะเพราะว่าเผื่อผมได้ตัว secret ของ Hotland ด้วยนะ ใน Hotland จะมีอัลฟี่นะครับก็คือตัว buff damage มาตอน wave หนึ่งแล้วก็ จะมีอีกตัวจะเป็นอีกตัวจะเป็นเอ่อโซซอรี่นะครับซึ่งมันเป็นตัวรู้สึกจะเป็นตัวตัวลับใน Undertale นะ ซึ่งมาตอนประมาณ wave wave สามปะ wave สามไป
จำไม่ได้ ไอ้
ไอ้ไม่อยู่นี่หว่าเออลืมเอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ให้อีกทีนะครับว่าแต่ละตัวมันออกตอนไหนออก wave ไหนแล้วก็ด่านไหนมีตัว secret บ้างครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีนึงเอาว่าเอาคร่าวๆไปก่อนนะว่าผมจะมาหาตัว secret มาดูกันดีกว่าว่าผมจะเจอหรือเปล่าเพราะผมลงแค่รอบเดียวนะ ชิลเนาะจบแหละ โอเคนะครับตอนนี้ผมเวลสิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยวรอไอ้ได้ Undyne The Undying ก่อนเดี๋ยวพวกเราค่อยไปลง ดี เอ็น กันไปไปตีมังกรกันดีกว่า
โยกตบมังกรมาให้ใช้ไง
<laughs> ดอกมังกรไม่ใช่ โอเคนะครับเรา เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราไปลงกันเลยไปโอเคนะครับในที่สุดไอ้ก็ได้ Undyne The Undying มาแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปเล่น ดี เอ็น กันไปไปตีมังกรกันดีกว่า
อ่ะกูวางกูนี้ดีกว่าจบ
โอเคโอเค
เอาไงเอาไงเอาไงกูกดอัพไม่ได้เออ ยังไงเดี๋ยวกูก็ใกล้กันไว้อยู่วะพวกมึงเก็บกันไว้เลย เออ
มาแล้วแอสกอร์ ตืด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 
จบจบ
แอสกอร์เลือดงงงงง
เออ
defense งงงงง
กินเฟ้งโฉง แกเงือกกันงงงงง
แล้วแล้วนี่คือเราต้องปล่อยมันเลยปะ
ขายกลัว ขายกลัวขายกลัว
ก่อน
รู้สึกเราปล่อยไปเลยได้ใช่ปะเออใช่ใช่
ปล่อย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 เลยปล่อย
ปล่อยเลยแล้วมันก็จะเดินไปแล้วก็โดนฟาวี่ last shot last kill โอ้ยนี่ไง บังบัง
เอาอะถึงเวลามัน
เอาละ
ถึงเวลามันปึ้ง มึงทางมึงมึงกับผู้ข้างขวา
มันกันยังไงวะกูกูลืมแล้วเนี่ย
ยังไงอ่ะ
มันมันวางวางกระจายวางกระจายกระจายกระจายวางกระจายกระจายไว้เพราะมันจะยิงเพราะมันจะยิงมาเป็น
ลงมาเออ
wave wave ปะถ้ากูจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่
ตายกระตาย
วาง
ตอนนี้ต้องรับใช่ไหมนี่
แม็กละ ต้องอัพด้วยบอกว่าถ้าอัพอัพอัพแหละอัพให้ระยะมัน
อักอักไปเลยก็ได้ถ้ามีการอักอักกลัวที่มันกีกว้างที่สุดอะ
เออ
ตั้งหมดแหละ นี่ไง warning warning warning
จีหัวใจจีหัวใจเอา เอาไอ้โกเอาไอ้โกม้าไว้ตรงนี้เลยก็ได้ยังไงเราก็ต้องจีตรงนี้กันออก โอเค มาเขาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแล้ว
ดอกไม้ เหลือเพียงเจ้า เหลือเพียงเจ้ากับฉัน
เอาไว้เพลงมาแล้วเพลงขึ้นอะ
ไม่ไม่ it's you and me
ยูเอ็มไม่
บี ไอ บี
<laughs> it's you and me ใช่ไหม
เอาไว้เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ปุ่งขึ้นมากีปุ๊บแตะงงเลย
ขึ้นมาแล้ว
หลับเอ้ยกูตาย
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแป๊บเดียวบอกแล้วว่าพวกกูตีทั้งแมปอยู่แล้วขึ้นตรงไหนมึงโดนตีอ่ะ
ยูเอ็มบี
<laughs> It's you and me
อ๋อขึ้นไง ไม่กูยังไม่เห็นจริงเลยเมื่อกี้มันขึ้นตรงไหน
มันขึ้นตรงนี้มันขึ้นตรงแถวๆเนี่ย เนี่ยตรงแถวๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
<laughs> ขึ้นตรงนี้
เฮ้ยเอาจริงๆไม่แหลกที่จะเปิดใหม่อ่ะขอแบบนี้กันไหม <laughs> กูขอแบบนี้กันไหม
ไม่น่าจะดีเท่าเชื่อกูดิ แบบแบบนี้
ไม่ไม่แบบ
แบบนี้ยังเป็นอมตะต่อไปอ่ะไอ้เหี้ย
แบบ แบบนี้มันทำให้ดีเกินไปแล้วมันทำให้ดีเกินไป
ว่าว่าจะฐานมันสูงมากเลยนะเออเนี่ยทำไมอ่ะ
เหมือนไม่สักดูดู
ปื้ม
โอ้ยกูมี
ปื้มกูจะทำให้เงินมึงนำไปภูเอาไป
<laughs>
ไอ้พูดว่าใครทำเหี้ยอะไรมาไว้
ทำไมวะ
เรื่องเรืออะไรเนี่ย
ภูมันไม่ภูมันไม่ได้เอาตัวอะไรมาเยอะเว้ยมันไม่มีตัวอะไรเยอะใช่ไหม มันเอามันเอามาแค่มันเอามาแค่ไก่ระเบิดแล้วก็ตัวขวาน <laughs> แล้วก็ทอเรียวอย่างเงี้ย
หมา หมาขวา
เอาจริงๆเดี๋ยวเราก็งงแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ
ทำได้มีวันเร็วความเครียดแค้น ความเครียดแค้นการลงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่มันไม่ดรอปอะ
ก่อก่อแก่หัวใจฉี่ชั้น
<laughs> ดับแต่หัวใจสีซ้ำเลย
มัน ความเครียดแค้นที่ไม่อาจลืม
เอาจริงๆกูชอบพูดเพลงเลยไงอังเคิลเคลอ่ะอวย <laughs> อวย
แหวแหว โนไม่ได้ไอ้กูทำให้เกินมึงนำไอ้ภูไม่ทัน
โอ้
ได้โอเล่น
นี่กูได้หัวใจสีเขียวกูได้หัวใจสีตัวเองมาเลยนี่โอเคนะครับตอนนี้เราชนะฟาวีไว้ได้แล้ว
จะชอบ
แล้วก็แน่นอนครับเงื่อนไขการ reverse ครั้งที่สองคือเวลสิบห้าแล้วก็ต้องตีฟาวีเมื่อกี้ที่พวกเราตีนะครับ ก็คือ มันจะมีปุ่ม reset มาให้ตอนเราสู้จบนะครับเราก็กด reset ไปเลยเดี๋ยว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 แป๊บนึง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 กูลืมเกือบเกือบไม่ได้ซื้อตั๋วเพิ่มแล้วเกือบเกือบไม่ได้เกือบไม่ได้ใช้ตังค์แล้ว เอาหนึ่งเข้ามาใช้ตังค์ก่อน
โอ้ยว่าไอ้ปึ้งตัวคงเกินไงยี่หว่าพวกเรา
อ่าแป๊บนึงนะ เอาไปทำอะไรเดี๋ยววะเอาไปซื้อเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์โกแล้วนะซื้อเปอร์เซ็นต์โกเลย อ่าซื้อเปอร์เซ็นต์โกเสร็จปั๊บเหลือโซอยู่ประมาณพันหนึ่ง เหลือโซอยู่พันหนึ่งพันหนึ่งก็ซื้อซื้อซื้อ Hotland Hotland เสร็จซื้อ Waterfall
โอ้ไอพวกตัว special ไม่หายจริงเว้ยโอเค
Waterfall เสร็จซื้อ Snowdin โอเค
เอาปะ
มีอาหารทุกตัวแล้ว
เอาปะ
โอเคโอเคงั้นเราไป rebirth กันดีกว่าเราออกเกมเข้าใหม่แบบ โอเคมาผมใช้ตังค์เรียบร้อยแล้วเพราะงั้น rebirth ไปเลยไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วเราก็ rebirth ครั้งที่สองกันแล้ว เราก็กลับมา The Ruin อีกหนึ่งครั้ง <laughs> เราก็กลับเข้ามาสู่ The Ruin อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบเอานะครับ ไอ้พวกเลเวลนะครับ จะไม่ต้องมาอัดให้ลงอยู่เดี๋ยวผมอัดหลังไมค์ไว้ให้เผื่อมีตัว secret โผล่นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปหน้าไว้เจอกัน Two Lab กับแฟน เดี๋ยวเราเจอกันแน่ ไม่ไม่รู้อะไรสักอย่างนึงนะ ไม่ไม่น่าจะลงสองคลิปพร้อมกัน <laughs> ไม่น่าจะลงสองคลิปพร้อมกันนะมันยากเกินไปแล้ว ไม่ไม่ทิวไม่ทูแลบก็แซนเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับงั้นไปแล้วครับบุยบุย
บุย
โอ้ย
กระโกกไม่กล้าเซ็งว่ะ <laughs> กระโกกไม่กล้า
กระโดดไม่ได้